กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับ นิตยสารแม่นาคนะครับ ชาติเจ้าพระยาก็มารายงานตัวตามเคย คลิปนี้อัดดึกหน่อยครับ สองทุ่ม41 นาที วันนี้คิวเช้าของผมเนี่ย ก็จัดให้ตามคำขอของท่านผู้ชมที่ต้องการอยากจะ ให้พาไปเที่ยววัดวัดหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีว่า วัดเนี้ยมีพระสังฆจายองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็จัดให้ครับ ท่านกำลังกล่าวถึงวัด สังฆจายเถร ตำบล สวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วัดสังฆจายเถรเนี่ยหากว่าเราตอนนี้ระหว่างนี้ผมขึ้นภาพไปด้วยนะครับขึ้นภาพอินเสิร์ตไปด้วย วัดสังฆจายเถรเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างเก่านะฮะและถือว่าเป็นวัดที่พัฒนาเป็นวัดตัวอย่าง สวยงามมากๆเลยทีเดียว วัดสังฆจายเนี่ย มี ถือว่าเป็นจุดเด่นก็คือ มีพระสังฆจายทำในรูปแบบของพระประจำวันเกิด ครบทุกวันเกิด และยังมี สัตว์ประจำราศีเกิดนะครับ ท่านเกิดปีอะไร ชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแม ไปทำบุญไปกราบไหว้ เพิ่มบารมีให้กับ สัตว์ประจำ วันเกิดของท่านได้อีกเช่นกัน สำหรับพระประจำวันเกิดของวัดเนี่ยถือว่าเป็นความโดดเด่นนะคือว่าแทนที่จะเป็น ทำเป็นรูปพระปางประจำวันเกิดต่างๆเนี่ย ปรากฏว่ากลับทำเป็นรูป พระสังฆจายนะครับองค์พ่อพระสังฆจายแล้วก็ ทำเป็นรูปประดับสีต่างๆต่างๆต่างๆไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกแปลกมากๆเลย และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์กำลังโด่งดังในเวลานี้ก็คือ มีรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุขนะฮะก็คือลักษณะ จะนั่งก็ไม่นั่งจะนอนก็ไม่นอนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในลักษณะยืนใช่ไหมครับแต่นี่ไม่ใช่ฮะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ากึ่งนั่งกึ่งนอนสบายๆวันพรุ่งนี้นะจะมีการเรียกว่าเบิกเนตรอย่างถูกต้อง ก็เห็นว่าวันนี้ผมไปถ่าย ตอนแรกไม่รู้จริงๆนะว่าเขาจะมีพิธีเบิกเนตรอะไรกันก็จัดประลงประลำใหญ่โต ผมก็เตรียมอุปกรณ์ถ่ายภาพทางอากาศไป แล้วก็กล้องวิดีโอก็กะว่าจะถ่ายตาม คำขอของท่านผู้ชม ปรากฏว่า มันการทำงานไม่สะดวกนะฮะเพราะว่าวัดก็เตรียมสถานที่ไว้ค่อนข้างที่จะฉุกละหุกพอสมควรแต่ถือว่าเป็นวัดที่มีสื่อมวลชนหลายๆฉบับให้ความสนใจนะครับ เนื่องจากมีพระสังฆจายเยอะที่สุดและองค์ใหญ่ที่สุด มีรูปเคารพของท่านท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ปกติก็ยืนตอนนี้มีปางเสวยสุขเข้ามาแล้วก็มีกุมารเทพตะไคร่นะครับนอกนั้นก็มีเทพทันใจนะฮะพระ พระศิวลีนี่มีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มี พระที่เรียกว่าทุกคนต้องไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง นั่นก็คือพระอุปคุปนะฮะพระบัวเข็ม ก็ถือว่าเป็นพระที่มีสีทองเหลืองอร่ามสวยงามเป็นอันมากเลย เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่ผมกำลังจะกล่าวถึงท่านผู้ชมในเวลานี้นะครับก็คือว่า พระสังฆจายใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแนะนำวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตสยามก็คือพระสังฆจายแต่ที่พูดนี้เป็นพระสังฆจายลักษณะจิวเวลรี่สวยงามมากๆเลยนะครับราคาถูกมากครับแค่1,000 เดียวไม่แน่ใจด้วยนะฮะขณะ on air เนี่ยจะหมดแล้วหรือยังเป็นพระสังฆจายที่ปลุกเสกสร้างตามฤกษ์ผานาทีของท่านอาจารย์แขกทุกประการ ราคา1,000 เดียวเนี่ยวัตถุมงคลที่ถือว่าสายมู บวกกับอำนาจพุทธคุณเนี่ยแล้วสร้างตามฤกษ์ผานาทีเนี่ย ท่านบูชาเนี่ยจะเกิดเป็นความสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นอก ก่อนหน้าที่ท่านจะมาสร้างพระสังฆจายจิวเวลรี่เนี่ยท่านอาจารย์แขกก็เคยสร้างวัตถุมงคล เกี่ยวกับพระสังฆจายองค์ใหญ่ๆมาเหมือนกัน คนไปบูชาและประสบโชคลาภมากมายนะครับก็ยังไงคิดว่าก็เรียกร้องมาเยอะๆนะกระซิบเรียกร้องมาเยอะๆบางทีท่านอาจจะมีโอกาสท่านอาจารย์แขกอาจจะ เมตตาพวกเราสร้างองค์ใหญ่ขึ้นมาอีกสวยงามมากอาจารย์ท่านนี้ถือว่าทำอะไรต้องสวยงามไว้ก่อนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ พรุ่งนี้มีข่าวดีฮะจะบอกว่าผมนัดกับพ่อเพชรจอมขมังเวทแห่งอันดามันพรุ่งนี้จะไปทำ YouTube นะฮะแล้วถ้าเกิดทันนะจะมา on air ตอนกลางคืนนะฮะตี 1ตี 2เนี่ยคือผมตัดต่อเนี่ยผมจะถ่ายประมาณเนี้ย3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะฮะ เสร็จอะไรก็ประมาณตี 1นะฮะจากนั้นก็ ยิงขึ้น YouTube เลยนะครับ ตามภาษาคนสูงอายุนะฮะที่ว่าอยากจะนอน มันนอนคนสูงอายุนี่นอนหัวค่ำไม่เป็นนะ นอนดึกก็ตื่นเช้า นะครับมันก็แปลกดีเหมือนกัน อย่าลืมนะครับวันที่ 22นะฮะเรามีพิธีสำคัญนะฮะก็คือพิธีเรียกว่าลง เขาเรียกว่าลงอะไรลงแป้งของแม่นางมโนรานะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันไก่แดงนะฮะถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องรางที่ท่านอาจารย์แขกเนี่ยตั้งใจทำให้ลูกศิษย์โดยเฉพาะเลย ส่วนวันที่ 23 ไปพิธีไหว้ครูของท่านอาจารย์อ๋อบ่อทองนะครับที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัด ปทุมธานีนะครับไม่ไกลฮะน้ำไม่ท่วมสบายมาก เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับวัตถุมงคล องค์พ่อพิฆเนศจิ๋วของท่านอาจารย์แขกบรรทัดสยามได้เลยครับ แล้วก็บอกไว้นิดนึงคร่าวๆนะฮะปกหนังสือแม่นาคฉบับเนี่ยเป็นองค์พ่อ ท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุข ผมจัดรูปแบบใหม่นะหลายคนบอกอยากจะดูรูปแบบใหม่ๆผมก็ให้ artwork เห็นรูปแล้วนะครับผมลักษณะของท่านเนี่ยผมจะทำเป็นรูปนอนแล้วด้านล่างเนี่ยซอยเป็นรูปเป็นท่านอาจารย์แขกเท่านั้นนะฮะ ก็ถือว่า แฟนคลับของท่านเยอะเราต้องตามกระแสนะครับ ส่วน ความเด็ดความมันอะไรก็ นั่นแหละครับแน่นอนทุกคอลัมน์มีครบ พบกับวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกครับพระพิฆเนศจิ๋วฮะต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาตัดสยามครับ
ครับ
ใน วิชาไสยศาสตร์โดยเฉพาะศาสนาพราหมณ์ที่เรียกว่าไสยวานิกายทั้งหลายเนี่ย
ครับผม
ถ้าว่าด้วยเรื่อง มหาเทพ
อืม
แห่งองค์ปฐมบูชา
ครับ
ก็คือการจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย หากไม่บูชาพระเทพเจ้าองค์นี้ก่อน
อืม
เขาเชื่อว่าการนั้นจะไม่สำเร็จโดยเฉพาะการที่เกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด
ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ในการปราบปรามอสูรปราบปรามขจัดอุปสรรคความไม่สะดวกสบายออกไปจากชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าหากการขาดซึ่งการบูชาแห่งองค์ปฐม
อืม
แห่งการบูชา ก็ถือว่าการนั้นจะขาดพิธีกรรมและอาจจะทำให้ไม่สำเร็จได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาเทพองค์นี้ที่ว่าก็คือพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
หรือพระพิฆเนศวร
อืม ครับ
พระพิฆเนศถือเป็นมหาเทพหรือองค์ปฐมแห่งการบูชา
อืม
คือทุกการจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน
ครับ
ในการเราจะสังเกตว่าบางคนหลายๆคนเนี่ย ชีวิตยังติดขัดชีวิตยังทำอะไรแล้วมันยังไม่ถึงที่สุด
อืม
จะทำอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นดีแต่พอไปปลายแล้วมักมีปัญหา
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
หรือบางคนหนักกว่านั้นเริ่มต้นก็มีปัญหาแล้วเนี่ย
อืมอืม
เขาเลยมีความเชื่อว่าหากเราทำการบูชาองค์ปฐมแห่งบูชาคือพระพิฆเนศวร
ครับ
หรือพระพิฆเนศหรือเรามีพระพิฆเนศติดตัวอยู่เนี่ย
ครับ
จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย จากพยันตรายต่างๆได้และทำการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้
ครับ
แม้กระทั่งเราไหว้พระสวดมนต์เนี่ย ถ้าศาสนาพุทธก็คือไหว้พระสวดมนต์ธรรมดา
อืม
แต่ถ้าว่าเราเลือกเรื่องของการบูชาครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย เราก็ต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน
อืม
เพราะท่านเป็นปฐมแห่งการบูชาเทพ
อืม
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่นับพระพุทธศาสนา
ครับ
ที่ไม่นับพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น วิชาไสยศาสตร์ความเชื่อต่างๆเราก็ต้องยกให้ท่านแหละเป็นอันดับแรก
ครับ
รายการบรรทัดสยามเนี่ยออกพระพิฆเนศมาหลายรุ่นหลายรุ่นใช้คำว่าหลายรุ่นได้เลย
ครับ
มีทั้งเนื้อว่าน เนื้อผงคุกลัก
ครับ
มีทั้งเนื้อโลหะลอยองค์ขนาดเล็ก
อืมขนาดใหญ่
เนื้อลอยองค์ขนาดใหญ่
ค่ะ
อืม
แต่เราเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยหลายๆคนชอบกระแสพระเล็ก
พันเล็ก
โดยเฉพาะต้องเรียกว่าพระจิ๋วเลยเพราะเล็กมัน
จิ๋วเลย
อ่า
น้อยไป
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราได้โรงงานจิวเวลรี่ที่ทำพระให้เราค่อนข้างจะมืออาชีพมาก
อืม
แต่ธรรมดา ความเป็นมืออาชีพของเขามันนำมาซึ่ง
ราคา
ราคาในการสร้างที่ต้องเพิ่มขึ้นแต่อันนั้นคือมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาจารย์แขกมันตสยาม
ครับ อ่าอ่า อ่าใช่
สไตล์เราเนี่ย
ดีที่สุด
เจ๊งไม่ว่าหมดเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้เป็นที่สุดละกัน
ใช่แล้ว
อ่าดีที่สุด
เราทำแน่นอน
อืม
จนเรามาสร้างพระจิ๋วรุ่นหลังๆเนี่ย
อืม
เราก็ทำการแกะพิมพ์ขึ้นมา
แกะใหม่เลย
การทำพิมพ์พระจิ๋วเนี่ยเราอธิบายพิมพ์นิดนึง
ครับ
อันดับแรกเลยต้องร่างด้วยดินสอลงกระดาษ A4 ก่อน
คือวาดร่าง
วาดร่างด้วย
อืม
อ๋อ
ดินสอลงกระดาษ A4
ครับ
พอวาดร่างด้วยดินสอลงกระดาษ A4 ปุ๊บธรรมดาสเกลเนี่ย มันจะไม่ได้สเกล
มันใหญ่ อ๋อมันไม่ได้สเกล
มันจะไม่ได้สัดส่วนตามความเป็นจริงโดยเฉพาะถ้าการทำพระเนี่ย สเกลสัดส่วนในความเป็นจริงเนี่ยมันจะไม่ได้ทั้งหมดเลย
อืม
อืม
แต่เราทั้งหมดที่เราก็ต้องวาดร่างตามสเกลจริง
อืมอืม
ในกระดาษก่อน
อืม
แล้วเข้าสู่กระบวนการวาดในคอม
อ๋ออันนี้เอาเข้าคอมเลยเดี๋ยว
อืม
ก็คือต้องเอารูปกระดาษมาสแกนเข้าคอมพิวเตอร์
นี้ อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วขยายสัดส่วนย่อสัดส่วนให้ได้สเกล
อ๋อ มาเพิ่มให้ได้สัดส่วนตามสเกลได้ให้ได้ใช่ไหมอาจารย์อ่าอ่า
ตามพระเครื่อง แต่ก็ยังไม่จบ การจะทำพระจิ๋วเนี่ย อันนี้พูดที่คนทำพระจิ๋วได้หลายคนเลยนะ
อ่า
อันนี้ถือเป็นความรู้ในการทำพระจิ๋ว การที่เราได้รูปวาดในคอมแล้วเนี่ย
ครับ
เราต้องปริ้นเขาเรียกปริ้น 3D ก็คือปริ้นหุ่นเทียน 3D ขึ้นมา
อ๋อปริ้นสามมิติออกมาเนี่ย
ค่ะ
ดูตัวจริงว่า
ครับ อืม
พอออกตัวจริงออกมาแล้วเนี่ย
มันยังไง
มันได้ไหม
อ่ามันได้สัดส่วนไหมอืม
โดยเฉพาะพระจิ๋วเนี่ยแน่นอน เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพระจิ๋วเนี่ยเราจะต้องยังไง
อืม ใช้กล้อง
ส่อง
ใช้แว่นส่อง
อ่าอ่าอ่า
พอเราแว่นส่องเข้าไปปุ๊บ
อ่า
มันได้มิติ
มันไม่ได้สเกลในแว่นอ่ะก็ยังใช้ไม่ได้
อ่า อ๋
อืม
คือเราดูแบบนี้เราไม่เห็นอะไรเลย
อ อ่าใช่ดูงี้ดูไม่
ใช่
เราจะรู้
ออกเลย
ใช่
สเกลมันก็ต่อเมื่อเราเอาแว่นขยายส่องเข้าไป
ขยายอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเราถึงจะเห็นสเกลของ
อ่าใช่
ใช่
องค์พระ
ใช่
ตามความที่เราอยากได้
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าการทำพระจิ๋วเนี่ยมันผ่านขั้นตอนทั้งหมด4ขั้นตอนหลัก
คือมันยุ่งยากกว่า
วาดลงกระดาษยุ่ง
อ่า
อืม
ยากกว่า
อ่า
ร่างบนกระดาษ
เข้าคอม
เข้าคอมพิวเตอร์สแกนคอมปริ้น
อ่า สาม
3D
อ่าแล้วก็มาแก้ไข
3D
สุดท้ายก็คือพอปริ้น 3D มาแล้วเนี่ย จะต้องมานั่งส่องผ่านแว่นขยายอีกครั้งว่า
มาส่องดู อ่า สเกลได้
ได้หรือ
ได้
ไหม
ไม่ได้
ไหม
อ่าอ่า
ขนาดเนี่ยได้ไม่ได้หรือไม่ได้ด้วย
ความคม
ครับครับ
ค่ะ
ในการสัดส่วนตามความเป็นจริงเมื่อผ่านการส่องแว่นแล้ว
อืม
อืม
เสน่ห์ของพระจิ๋วเนี่ยอยู่ที่ส่องแว่นแล้วสวยไหม
อ่า
ใช่
อย่างเดียวเลย
หูตากระพริบไหม
เพราะว่ามันทำยากเพราะ
หนึ่งเลยคือเล็กเนี่ยถ้าหล่นหาไม่เจอแล้วหล่นลงไปคนไปคิดว่าพระเราเนี่ย
ใช่
อ่าใช่
จริงจริง
หล่นลงไปคนคิดว่าเศษอะไรสักเศษอะ
เพราะว่า เพราะว่า
ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าพระ
อาจารย์พูดถูกเพราะว่าถ้าจิ๋วอ่ะส่วนใหญ่มันจะดูเบลอร์มันจะไม่เห็นอะไรที่ไม่
เบอร์ไปหมดเบอร์
ค่ะ
ชัดอ่าอ่า
ไปหมด อันนี้มันเป็นโรงงานจิวเวลรี่ที่ทำของแบบ ค่อนข้างละเอียด
อืม
และที่สำคัญคือ ถึงจิ๋วเล็กเนี่ยแต่เขียนชื่อมันตสยามอยู่ที่ฐาน
แน่แหละ
โอ้โห
ด้วยนะ
เราจะบอกว่ามันมีมันตาสยามด้วย
มีชื่อมันตสยามอยู่ที่ฐานด้วยนะ
โอ้โห อ
ใช่
และอ่านออกด้วยนะ
ืม
อ่านออกเห็นชัดเลย
อืม
อ่านออกสองแว่นปุ๊บมันตสยามตัวเบลอเลย
ใช่
คือมันเป็นอะไรที่โอ้โหโคตรยากหนักเข้าไปอีก
เก่งตรงนี้อาจารย์จิ๋วแต่อ่านออก
จิ๋วได้อ่านได้
คือโหคนทำเทียนต้องทำเก่งมากนะอาจารย์
ใช่จิ๋วได้อ่านได้
เพราะว่าอ่านออก
อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือเลข
อ๋อเพราะมันเล็กมากนะอืม
เล็กมากไม่ว่าจะตอกหรือยิงเลเซอร์ก็ทำไม่ได้
อืม
ก็คือเลยไม่มีรัน
มันจะมองไม่เห็นเลย
ก็เลยรันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
มันรันไม่ได้เพ
เพราะ สุดทาง
ราะด้วยความที่มันจิ๋วถึงขนาดที่ว่าเลเซอร์เครื่องเลเซอร์จับขนาดมันไม่ได้
โหจะมันจิ๋วจริงถ้าสมาชิกเห็นนี่
มันจับขนาดไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นไม่มีเลข
อืม
โหเล็กมาก
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเรากันไว้แล้วโดยการที่มีชื่อมันตสยาม
อ๋
ใช่
เรากันไปแล้วที่การที่มันมีชื่อมันตสยาม
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าคนอื่นจะไปทำปลอมได้บอกเลยยาก
อืม ยาก
หนึ่งคมมาก
ค่ะ
ใช่
ถ้าเราส่องแว่นปุ๊บเราจะรู้เลยว่าคมมาก
ใช่
นิ้วนี่เห็นเป็นนิ้วนิ้วเลยอ่ะ
ถูก
ใช่
แล้วก็มีงวง
เห็นทุกนิ้วเออ
คือวัตถุมงคลวันนี้ก็คือมหาเทพแห่งการบูชา
ค่ะ
พระพิฆเนศวร
ค่ะ
ใช่
จิ๋ว
จิ๋ว
ใช้คำว่าจิ๋วได้เลย
จิ๋วจริง
มหาคณปติแห่งการบูชาก็คือมหาเทพ
อืม
พระพิฆเนศวรมหาเทพแห่งการบูชา
ค่ะ
ครับ
อยู่ในปางของบรมครู
อย่างนี้เหรออาจารย์
ปางของบรมรู
ในปางของบรมครูในศิลปะของใต้
บรมครู
อ๋อ
ก็คือมือหนึ่งเนี่ย จับงวง
อ่าใช่ใช่
อ๋อยืนจับงวงอ่า
จับงวง
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
สิ่งที่อยู่ไม่สุข
มือหนึ่งจับงา
สิ่งที่อยู่ไม่สุขของช้างมีสองประเภท
เออ
งวงกับหาง
อ่าใช่
อ่าใช่ใช่
ที่ช้างจะอยู่ไม่สุข เพราะฉะนั้นในงวงเนี่ย
ใช่
คือเอาไว้จับทำมาหากิน
ค่ะ
อ๋อยังนึกเห็นงา
ของช้าง
ใช่อันนึงเห็นงา
แล้วก็งาข้างหนึ่งหัก
โห เออ
ค่ะ
และอีกมือข้างหนึ่งถืองาด้วยจิ๋วแต่ถือได้นะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
มันยากตรงที่มันจิ๋วแต่เราส่องปุ๊บเห็น
ก็ยังเห็น
ใช่เห็น
งา
ว่าถืองา
งาเห็นงา
เออเห็นงา
เพราะตามประวัติคือท่านมีอาวุธเป็นงาของท่านเอง
ค่ะ
เออ
และที่สำคัญคือใส่กำไล
สุดยอด
มีกำไลที่ข้อมือทั้งแขนทั้งขานะ
อืม
ใช่ข้อเท้าข้อเท้าก็
อืม
มีครบเลยทั้งข้อ
มีด้วยเหรออาจารย์
ค่ะ
ขาข้อแขนมีหมด
เออ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อืม
ใส่กำไล
อืม
และที่สำคัญคือ
จิ๋วจะเห็นหมดเลย
ใส่ประคำที่คอด้วยนะ
อ่าอ่าได้เห็น
ที่คอนี่คือใส่รูปประคำเป็นมหาคณปติแห่งการบูชา
โอ้ โอ้วันนี้ทำยากจริงนะอาจารย์จิ๋วจะเห็นหมดเลยอ่ะ
ยากยากมากยากเลยแหละอันนี้ถือว่ายากมาก เนื้อหามวลสารเนี่ยในการทำเนี่ยเราตั้งใจเอาไว้ก็คือในเมื่อเราทำท่านชื่อเป็นมหาแห่งการบูชาทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใส่ของชนวนมวลสาร ที่เป็นลักษณะในแนวท่านโดยการเอาเทวรูป พระพิฆเนศวรเก่า
อืม เก่า
เก่าเลยเอามาหลอม
อืม เอาหลอมอืม
เอามาหลอมแล้วก็เอาพระพิฆเนศวรเก่าของโบสถ์พราหมณ์
อืมอ๋อของบทพราหมณ์
เสาชิงช้าพระนครเนี่ยมาหลอม
อืม ครับ
แล้วก็เอาพระพิฆเนศวรของเขมร
โอ้
มาหลอม
อืม
ในยุคของ ทวารวดีก็มี
ครับ
ในยุคของนครวัดก็มี
อืม
รวมถึงยังเอาเนื้อทองแดงเถื่อนของนคร
เอาทองแดงเถื่อนมาทำอีก
อืม
มาหลอมเพื่อพระพิฆเนศทองแดงเถื่อนเลยนะเอามาหลอม
อืม โอ้
แล้วก็พอหลอมเสร็จปุ๊บอันนี้จะยุ่งยากหน่อยต้องเอามารีดเป็นแผ่น
อืม
เอามารีดเป็นแผ่น
อืม
แล้วก็เขียนบทสรรเสริญ
อ๋อ
พระผู้เป็นเจ้าก็คือพระพิฆเนศวร
คือมูลสารที่อาจารย์บอกอะเอามาหลอมแล้วก็รีดแล้วอาจารย์ก็มาจาน
จานแล้วมาหลอม
บทสรรเสริญใช่ไหมอาจารย์
มาจานเพื่อเอามาหลอมเป็นพระพิฆเนศวรจิ๋วหน้าสุดท้าย
ไม่ใช่ว่าหลอม
อืม
ค่อนข้างจะทำยาก
แล้วมาหล่อได้เลยต้องมานั่งจานต้องมานั่งลง
ใช่
ใช่แต่ความเจ๋งของวัตถุมงคลรุ่นนี้หนึ่งเลยคือที่ว่าจิ๋วแล้วคม
อักขระอีก ใช่อันนี้ไม่เถียง
รูปแบบพิมพ์ทรงเนี่ยไม่ซ้ำใครเลยเขียน
อ่า
ใช่
ใช่
ใหม่ทั้งหมด
ใช่
ก็คือทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดที่
ใช่
และ
สำคัญคือเป็นบรรทัดฐานของมัตตสยามในวันหน้าเลย
ค่ะ และด้านหลังขององค์พระพิฆเนศอะค่ะอาจารย์เป็นยันเหรอคะหรือว่าเหมือน
ใช่
ถ้าเมื่อกี้ส่องเหมือนเป็นหอยสังไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หอยสังข้างหลังพระพิฆเนศเนี่ยเป็นยันประจำองค์ท่านในฉบับชวา
อ๋อ
เป็นฉบับชวา
ตรง
มันเป็นคำมันเป็น
อืม
มันเป็นเหมือนกับอุณโลม
ครับ
อุณหโลมสองตัวสองหันหลัง
ที่หันหลังชนกัน
อ่าอ่าอ่าฮะ
ชนกันอย่างนี้
เป็นอุณโลมที่หันหลังชนกันเป็นยาประจำองค์ท่าน
อืม
แล้วหลังศีรษะท่านนี่ใช่ยันไหมอาจารย์
อันนี้ณไง
อ๋อ
อ๋อตัวนะ
ตัวกำเนิด
ตัวนะ
นะกำเนิด
ตัวกำเนิดอ่า
ปฐมแห่งการบูชาเพราะฉะนั้นปฐมแห่งอักขระก็คือณตัว
อ๋อ
นะ
แรก
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยเอาณมาใส่ไว้ที่เศียรท่านเ
อ๋
อ๋อ
ป็นปฐมแห่งอักขระแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของ
อ
ข้างๆเนี่ย
อืม
ว่าด้วยเรื่องของสุริยะกับจันทะคืออาทิตย์
จันทะ
กับ
กลางวันกับกลาง
กับอาจารย์
พระจันทร์อืม
คืน ส่วนในอุณโลมข้างล่างที่อยู่ในรูปประคำเราจะเห็นว่าอุณโลมอ่ะ
อ่า
อยู่ในรูปประคำที่ท่านใส่เนี่ย
อ่า
มันแทนคำว่าโอม
โอม
โอม
ที่มาจากผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
อ๋อ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นนะที่หูท่านเนี่ย
ครับ
ช้างเนี่ยจะมีหูอันใหญ่มาก
ค่ะ
ใช่อันนี้จะ
คือเป็น
แล้ว
มวน
คนที่มีเซนส์
ค่อยปัด
อืม
อืม
เราก็เลยใส่ยันกำเนิดเข้าไปเปรียบเสมือนว่า
อ๋อที่มันม้วนมาตรง
เราบูชาท่านเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย
เรา
เราจะ
เรา
รู้
รับรู้
จะรู้
อ่
ก่อน
เราจะรับรู้ก่อน
า อ่าเรารู้
แล้วก็บนหัวท่านเนี่ยเป็นหอยสังที่บอกอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ข้างหลังไม่ใช่หอยแต่บนหัวนี่เป็นขมวดของหอย
อ๋อ
อ๋อข้างบนนี่เป็น
สัง
อ๋อกลายไปอยู่ข้างบน
หัวหอยสังอ่าอ่า
เป็นขมวดของหอยสังอยู่ข้างบน แล้วก็ที่งาช้างนี่ก็เป็นรูปประคำทั้งหมดที่
ค่ะ
อืม
ทำมา เนี่ยคือที่สุดเลย ที่แขนก็มีกำไลที่ขา
ค่ะ
ใช่
ก็มีกำไล
ค่ะ
ข้างหน้าเขียนว่ามาตราสยาม
จ้ะ
ใช่
เนี่ยถือว่าสุดแล้ว
สุดยอด
สุดแล้ว
สุดติ่งแล้ว
สุดยอดอืม
ค่ะ
รับประกันว่าสุดแล้วเนี่ยนี่ถือว่าเป็นที่สุดของ
อ่าใช่
มหาคณปติเทพแห่งการบูชาปฐมแห่ง
อืม
อืม
บูชา ที่เป็นตำนานในวันหน้าของวัดสยามแน่นอน
ไอ้นี่จิ๋วสุดอาจารย์ไม่มีจิ๋วกว่านี้นะ
จิ๋วนี้ทำไม่ได้ละจิ๋วนี้ทำไม่ได้นี่คือจิ๋วสุดแล้วเพราะถ้าเราเอารายละเอียดเยอะขนาดนี้นี่คือจิ๋วสุดแล้ว
โอ้ อันนี้ก็เด็ก
จิ๋ววันนี้คงไม่ยากละ
เด็กก็ห้อยได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ได้หมด ได้หมด เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
อ่า
อืม
ทำอะไรก็จะสำเร็จทำอะไรก็จะง่ายเด็กแฝงก็มีปัญญา
ค่ะ
อืม
ส่วนเราพกติดตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเซนส์มีเงินมีทองมีโชคลาภทำอะไรก็จะสำเร็จปัญหาอุปสรรคในการติดขัดก็จะน้อยลง
แต่ได้ไปต้องเอาไปเลี่ยมนะ
ถูกต้องไม่งั้น
หล่นหล่นหล่น
ไม่ถ้าไม่
หายแน่
ปุ๊บหายเลยนะ
เลี่ยมหล่นหาย
ถูกต้องหาไม่เจอเลย
หล่นปุ๊บหาไม่เจอ
ใช่ถ้าไม่เลี่ยมหล่นหายแน่นอน
นะและสีนี้ด้วย
เออถ้าหล่นปุ๊บไม่ต้องหานะ
ถ้าไม่เลี่ยมหล่นหายแน่นอน
ถูกต้อง
เรา ให้สมาชิกบูชาอยู่ที่องค์ละ 1,000 บาท
โอ
ถูก้ ต้องบอกว่าถูกมากอืม
องค์ละ 1,000บาท ก็คือเราต้องการ
พุทธคุณล้นมากค่ะ
เผยแพร่วัตถุมงคลรุ่นนี้ออกไป
ครับ
ให้เป็นตำนานในวันหน้าเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อย่าช้า
ครับ
อย่าช้าเพราะเราสร้างจำนวนจำกัดด้วย
อืม
เราสร้างที่จำนวนจำกัดใครที่ได้ไปเราก็แนะนำว่าให้รักษาหวงแหนเอาไว้
อืม
ให้วัตถุมงคลรุ่นนี้ตกถึงลูกถึงหลาน
อืม
ที่เป็นชิ้นเดียวที่พูดนะเพราะปกติวัตถุมงคลพูดเสมอถ้ามีราคาขายไปหมดเลย
ใช่ไม่เคยพูด ใครเลยเออ
เออค่ะไป
แต่ถ้าเกิดชิ้นเนี้ย
เออ
เชื่อเราเถอะเก็บไว้ตกให้ถึงลูกถึงหลานเพราะวันหน้ามีเงินก็จะหาซื้อวัตถุมงคลชิ้นนี้ไม่ได้
ครับ ครับ
ถ้าวัตถุมงคลชิ้นนี้ได้ถูกคนนำไปบูชาแขวนติดตัวแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่จะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดเลยละกัน
อืมครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดถ้าเราเป็นคนพกติดตัวเองเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราจะได้มันมาแบบง่ายๆทั้งหมด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเงินที่มันมากถึงมันอาจจะราคาขึ้นไปถึงเรา 20,000 30,000
อืม
แต่เงินเราหาได้นะ
ใช่
แต่วันหน้าเนี่ยพระ พิฆเนศรุ่นเนี่ย
ไม่มี
ต่อให้มีเงินบางทีอาจจะหาพระไม่ได้
เพราะว่าจริงๆวัตถุมงคลของมาจากสยามของอาจารย์แขกบางทีตอนเนี้ยรุ่นเก่าๆอ่ะมีเงินก็หาไม่ได้
ใช่แล้ว ใช่
จีจ้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีใครเอามาขายเลย
จริงจอไอ้นี่อย่างที่อาจารย์ที่สมาธิถามเยอะไม่มีเหรียญคนละสมี
ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนอาจารย์ที่สองเหรียญเนี้ยลงดวงโหหมดอย่างไว
โอ้โห
แล้วอาจารย์ต้องเป็นคนลงดวงให้ทุกคนเนี่ย
อ่ะมีอีกไหมคะอาจารย์
ไม่มีแล้ว
ไม่มีโอกาสทำแล้วเหรอคะอาจารย์
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มีเพราะว่าเราทำยาก
ถึงบอกว่าอย่างที่อาจารย์พูดอะครับว่ามีเงินก็ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วย
เดี๋ยวพระรัศมีทำยาก
ใช่
แต่มีเงิน
ตอนนี้
แล้ว
ไม่สามารถหาซื้อกลับมาได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยถือเป็นวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การเก็บตกทอดไว้ให้ลูกหลาน
ครับ
เราก็เลยให้เช่าในราคาแค่1,000 เดียวเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเช่าได้มากกว่าหนึ่ง
เช่าได้อืม
ค่ะ
ครับ
จริงๆเจตนาเราเนี่ยในรุ่นเนี้ยเราต้องการทุกคนเช่าได้มากกว่าหนึ่ง
เช่าได้มากกว่าหนึ่ง
คือนับคนในบ้านเลยในคนในบ้านมี 5 องค์เช่าไปเลย
ว่ามีกี่คน อืม
คนในบ้านมี5 คนเช่าไปเลย5
อืม
ค่ะ
องค์
อืมอืมอืม
ในบ้านมี10 คนเช่าไปเลย 10องค์
น้อยวัตถุมงคลนะที่อาจารย์จะพูดอย่างเงี้ย
ใช่ถูก
อันเนี้ยเป็นพระที่ควรค่าแก่การเก็บเอาไว้
อืม
เพราะบอกเลยว่าทำยาก
ครับ
แล้วก็การที่จะกลับมาทำมันอีกยิ่งยากนะเข้าไปใหญ่เลย
อืม
ด้วยเนื้อหามวลสารแล้วก็การหล่อเนี่ยยากมากที่สำคัญคือบล็อกมันระเบิดไปแล้ว
อื
บล็อกระเบิดแล้วด้วย
ม
ที่บอกให้เก็บเพราะอะไรรู้ไหม
บล็อกมันไม่มีแล้ว
เพราะว่าเป็นพระรุ่นเดียวที่เขามาบอกว่า
ไม่สามารถทำได้
เราให้เจ้าสร้างเท่านี้นะ
บอกจำนวนมา
บอกเลยถ้าบอกว่าเราให้เจ้าสร้างแค่ 2,000 องค์นะ
อืม
พอครบ 2,000 เราก็บอกช่างรอไปเลยเผื่อเสีย
อืมอ๋อ
แต่พอครบ 2,000 ปุ๊บเป้าแตกเลย
อ๋ออาจารย์บอกว่ารอไปก่อนเผื่อมันเสียเผื่อองค์
อืม
แต่พอครบ 2,000 เนี่ย
ไหนมันไม่สมบูรณ์
ใช่
เป๊ะๆเลยนะเบ้าระเบิดตึ๊บอย่างนี้เลย
พังเลยเนี่ยอาจารย์โอ้
พังเลย
อือ
โห
ช่างโทรมาว่าจะแกะใหม่ไหม
หือ
อืม
เราบอกเขาคงให้เท่าอย่างที่เขาบอกมาแหละ
อืมอืมอืม
คงจะได้ประมาณ 2,000 แล้วคัดเสียหายก็คงจะเหลือ
2,000 ก็ไม่เท่าไหร่
ประมาณแค่
อ่า
2,000 เราพูดกับช่างแบบนี้นะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เราคัดเสียหายเนี่ยคงจะเหลือประมาณแค่ 2,000 พอวันสุดท้ายที่ช่างมาส่งจานมันไม่ใช่เสียหาย
อ่า
2,000 นะพระมันหล่อได้แค่ 2,000
อื
ได้2,000พอดีเบ๊ะด้วย
ม
เป๊ะเลยแล้วก็ไม่เสียสักองค์เลย
อาจารย์ โอ้โห
โอ้โห มันยากมากนะ
แล้วก็เป็นพระรุ่นเดียวที่ช่างหล่อขอนะ
โอ้ช่าง
อืม
เนี่ยช่างหล่อขอไว้แขวนเลยนะ
หล่อของ อืมอืม
บอกว่าเพราะเราบอกว่าเนี่ยเขาให้แค่ 2,000 ใจเราอยากจะหล่อมากกว่านั้น
อืม อืมอืม
เขาถามอยากจะหล่ออะไรบอกอยากจะหล่อ 2-3 หมื่นองค์เลยคือเราเชื่อว่า
อืม
ประสบการณ์ต้องมีวันหน้าเพราะน้อย
ค่ะ
อืม
มาก ที่องค์มหาเทพพระพิฆเนศวรนี่จะมาอนุญาตให้สร้างท่านขึ้นมาในแต่ละครั้งนี่ยาก
อืม
อืม
ยากมากแล้วก็เอ้ยเอาสัก20,000เลยก็ได้แล้วก็บอก
อืมอืมอืม
ช่างหล่อ20,000เลยก็ได้แต่แกบอกให้
อืม
2,000 เองแต่ผมอยากได้20,000 บอกไม่เป็นไรอาจารย์เราก็หล่อไปก่อนเผื่อเสีย
อืม อืม
คือ
อืม
อืม
ช่างแวก็พยายามเข้าข้าง
อ่าอ่าอ่า
แต่พอได้ 2,000 ปุ๊บเบ้าระเบิดเลย
อืม
เราก็เลยบอกว่าเด็กเก็บไว้เถอะ
อืม
เรามันมั่นใจว่าวันหน้าเนี่ยมีราคาค่างวดแน่แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์คงจะต้องล้นหลามแน่นอน
ครับ ครับ
ในเทปนี้ก็ฝากวัตถุมงคล ที่ มีพิธีกรรมแปลกๆเกิดขึ้นทั้งเททั้งเสกทั้งหลายๆอย่างมาก พิสดาร
อืม
เหนือความคาดหมายที่ทุกคนจะยังถึงได้ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ถือว่า เล็กจิ๋วแต่แจ๋ว
อืม
ราคาก็ให้ทุกคนเช่าได้ที่องค์ละ
ครับ
1,000 ยังไงก็ห้ามพลาดแล้วกัน
ครับ ท้ายรายการครับที่ได้ฟังอาจารย์แขกพูดมานะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับพระพิฆเนศจิ๋วนะครับราคาเพียง
ค่ะ จ้ะ 1,000 บาทเท่านั้น
1,000 บาทนะครับถ้าสมาชิกท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเข้าได้เพจก๊อฟมันตัดสยาม FC นะครับเพจรายการมันตัดสยามเพจมันตัดสยาม FC เพจร้านมันตัดสยามและเพจมันตัดสยามหาดใหญ่ครับ
ค่ะแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะก็จะเครือของร้านพระเครื่องมีตังก็จะมีตังสงขลากับเป่ามีตังค่ะ
ครับส่วนสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากมาดูองค์จริงอยากขึ้นหน้าร้านนะครับก็สามารถมาได้ที่ร้านมันตัดสยามนะครับรังสิตกับร้านมันตัดสยามนะครับห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ครับ
จ้ะ
สุดท้ายนี้นะครับเราสองคนรวมทั้งอาจารย์แขกครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ